ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาล้างถัง3ใบนะครับอันนี้ก็ลูกค้าส่งมาทำสีที่ผมนะครับแล้วก็ล้างเคลือบกันสนิมวันนี้ผมล้างเช็ครั่วไปรอบแรก อันนี้คือจะส่งคืนลูกค้าแล้วนะครับจะล้างให้อีก1ครั้งเพื่อให้ถังใสสะอาดไป แล้วก็นี้ลูกค้าส่งถังมาล้างนะครับ นี่คือสภาพก่อนล้างนะครับอันนี้ทำสีจากที่อื่นมา แล้วก็อันนี้ก็ มาซ่อมใหม่ที่ผมนะครับก็เสร็จเรียบร้อยอันนี้ผมเดี๋ยวผมก็จะล้างให้ ครับล้างเคลือบกันสนิมให้หมดเลยโอเคเดี๋ยวมาดูกันตอนงานเสร็จนะครับ ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับอันนี้ก็งานล้างถังนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ทำสีที่ผมแล้วก็ล้างเคลือบกันสนิมอันนี้คือจะล้างก่อนส่งกลับแล้ว นะครับนี่พร้อมส่งกลับแล้วครับนี่ปล่อยแห้งจน แน่ใจแล้วครับว่าสนิมไม่กลับแล้วก็ตามแบบฉบับผมครับถ้าสะอาดของผมต้องสะอาดที่ถึงหลังถังแบบนี้เลยครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นถังเอ็นโปนะครับที่ส่งมาล้างอย่างเดียวไม่ได้ทำสี จะเสร็จเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ หลังถังก็เช่นกันครับ ครับเรียบร้อยสะอาดแล้ว สนิมหมดแล้วครับ ใบนี้ก็เช่นกัน ครับนี่ก็จะเป็นพวกคราบน้ำยาแค่นั้นไม่มีอะไรแล้วครับแห้งสนิทหมดแล้วครับไม่มีสนิมกลับมาแล้ว ครับมั่นใจก็เดี๋ยวส่งงานครับ ฝากกดติดตามใน YouTube และ Facebook นะครับงานล้างถังน้ำมันเคลือบกันสนิมตี้สะพานใหม่ สวัสดีครับ